ทะลุมิติมาเป็นคุณชายตอนที่9อามามาหาเฉินเฟยที่จวน ซึ่งเฉินเฟยก็ดีใจมาก เวลานั้น เขาต้องการที่ปรึกษา อามามาได้จังหวะพอดี เฉินเฟยพาอามา มาคุยในห้องของตัวเอง อามาเจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่ ข้าไปที่จวนองค์ชายแล้วไม่พบเจ้า ยังไงซะ เจ้าก็ต้องอยู่จวนตระกูลหลิว ข้าก็เลยมาหาเจ้าที่นี่ ดีจัง ข้ากำลังมีเรื่องกลุ้มใจ เรื่องอะไร เรื่องของเฮา ฮองเฮาให้ข้า วางยาองค์ชายหมิงหยาง อะไรนะ วางยา ใช่ ข้าทำไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้อยากทำ ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องหนี หนี แล้วข้าจะหนีไปไหนได้ ไปที่บ้านของข้า อ๋อ ข้าลืมไป ข้าอยู่ที่วัด นี่เจ้าเป็นนักพรตหรือหลงจีน ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เพียงแต่ว่าข้าไม่มีที่ไป เลยอาศัยท่านเจ้าอาวาส ไม่ใช่หรอก ข้าคิดมาตลอด ว่าเจ้าเป็นคนของทางการ คือข้าไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเจ้านะอาเฟย คือข้า แค่อยากจะช่วยเจ้า ตอนนั้นบังเอิญข้า แค่ไปรับจ็อบ และเห็นว่าเจ้าไม่ได้รับความยุติธรรม อยู่ๆก็ถูกขัง ข้าก็เลยคิดอยากจะช่วย ยังไงก็ต้องขอบใจเจ้า เป็นเจ้าที่คอยช่วยข้า แต่ว่า ขอร้องละอย่าถามอะไรข้าอีกเลยไม่งั้น ขืนข้าตอบผิด มีหวัง เจ้ารู้แน่ รู้อะไร หรือใครส่งเจ้ามา เจ้าเป็นคนของใคร ข้าไม่ได้เป็นคนของใครทั้งนั้น ข้ามาเพื่อช่วยเจ้าโดยเฉพาะ เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้า ไม่ใช่คนขององค์ชายหมิงหยาง ไม่ใช่แน่นอน แต่เจ้าอยู่ที่จวนหมิงหยางเพราะข้าตามเจ้าไปต่างหากเล่า ข้าไม่ได้อยู่ที่นั่น เจ้าเลิกระแวงข้าเสียที ข้าอยากช่วยเจ้าจริงๆนะ ถ้าอย่างนั้น เราจะหนีไปที่วัด กันใช่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่เจ้า แต่เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าจะไปได้ ไปได้สิ ข้าไม่อยากฆ่าใคร แล้วก็ไม่อยากเป็นเครื่องมือของใครด้วย เครื่องมือแย่งชิงอำนาจ ไม่เกี่ยวกับข้าซะหน่อย ถ้าอย่างนั้น คืนนี้เราหนีกัน ไม่ได้ ยังไงข้าก็ต้องบอกพ่อข้า อาเฟย ตอนนี้ไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจยังไง ข้าก็ยินดี ที่จะไปกับเจ้า และช่วยเจ้า แต่ตอนนี้ข้าหิวมาก แถมยังเจอคนไม่ดีมาอีก เจ้าเจอใครอย่างนั้นหรือ เจอองค์ชายสี่ น่ากลัวชะมัด คนอะไรก็ไม่รู้ ไม่แค่น่ากลัว ยังติจริงเรื่องรูปร่างข้าว่าข้าอ้วน ถึงข้าจะอ้วนก็ไม่ได้หนักหัวใครซะหน่อย นี่เจ้าคงไม่ได้พูดแบบนี้ต่อหน้าองค์ชายหรอกนะ ถ้าข้าพูดอย่างนั้น ข้าคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอก ดีที่เจ้ารอดมาได้ องค์ชายสี่ช่างร้ายนักฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผล อันนี้ข้าก็พอรู้ แต่ที่รู้ๆข้าจะได้อาหารหรือยัง ได้สิ เดี๋ยวข้าจะบอกชิงชิงนำอาหารมาให้กับเจ้า รอข้าอยู่ในห้อง เมื่อเฉินเฟยออกไป เพื่อไปบอกชิงชิง เตรียมนำอาหารมาให้กับอามา เมื่อชิงชิงมาจากห้องครัว พร้อมกับอาหาร ก็ยืนเฝ้าอามา อามากินอาหารไปด้วย เหลือบมองชิงชิงไปด้วย เจ้ามองข้าทำไมหรือ ท่านเป็นผู้ใดกัน เหตุใดคุณชายถึงได้ดูสนิทสนมกับท่านนัก ก็ข้าเป็นเพื่อนอาเฟยไง ไม่เคยมีใครเรียกคุณชายว่าอาเฟยมาก่อน ก็เพราะข้าสนิทกับอาเฟย สนิทมากๆ เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ องค์ชาย ไม่เคยรู้จักท่านแน่นอน ตั้งแต่เล็กจนโต องค์ชายไปไหนข้าก็ไปด้วยตลอด ไม่มีทางที่ข้าจะไม่รู้จักท่าน แต่ข้ารู้จักเจ้าและอาเฟยเป็นอย่างดี เจ้าไม่ต้องมาเฝ้าข้าหรอก ข้าไม่ได้คิดร้ายอะไรกับอาเฟย แต่กลับเป็นเจ้าต่างหาก ข้ารับใช้คุณชายมาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่มีทางที่ข้าจะทำร้ายคุณชาย ข้าก็ยังไม่ได้พูดเยี่ยงนั้นซะหน่อย งั้นเชิญท่าน ทานตามสบาย ข้าขอตัว เมื่อชิงชิงออกมา เดินสวนกับเฉินเฟยพอดี คุณชาย เจ้าจะไปไหนหรือ คือบ่าวกำลังจะออกไปข้างนอก คุณชายอยากได้อะไรไหมครับ ไม่หรอก ขอบใจเจ้านะ ครับ เมื่อเฉินเฟยเดินเข้ามาในห้อง อาม่าก็ถามถึงชิงชิง ชิงชิงคงออกไปข้างนอกแล้วสินะ เฉินเฟย ก็มองอาม่าอย่างแปลกใจ อาม่ารู้ได้ยังไง หรือชิงชิงจะบอกอาม่า ไม่ได้บอกข้าหรอก ข้าแค่เดา ท่าทางของชิงชิงดูแปลกๆนะ เจ้าไว้ใจบ่าวคนนี้มากแค่ไหน ข้าไม่รู้เหมือนกันนะ จะรู้ได้ยังไง เพิ่งจะเจอกับจริงๆเมื่อไม่นานนี้เอง เพราะตอนที่เขาทะลุมิติมาก็รับรู้เพียงว่า ชิงชิงเป็นบ่าว แต่นอกนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษ รู้แค่ ชิงชิงเป็นบ่าว ขอบใจที่เตือน ข้ารู้ แต่ข้าไว้ใจชิงชิง ตามใจ ข้าก็แค่อยากให้เจ้าระวังตัวไว้ และไอ้เรื่องที่เจ้า คิดอยู่ ก็เลิกซะ ก็ข้าคิดจะหนีไง ไม่ใช่เรื่องนั้น เรื่องก่อนหน้านั้น ตอนที่เจ้าถูกจับขังอยู่ในคุก เรื่องนั้นแหละ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าคิดอะไร เจ้าอยากตายใช่ไหมเล่า นี่เจ้า ข้าเดาถูก เจ้า อย่าถามเลยว่าข้ารู้ได้ยังไง เพราะข้าไม่บอก นี่เจ้า เป็นใครกันแน่ คนที่ข้าไม่ควรไว้ใจน่าจะเป็นเจ้าซะมากกว่านะมา โถเอ้ย ข้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เสี่ยงอันตรายช่วยเจ้าหลายครั้ง แต่เจ้ากลับไม่ไว้ใจข้า ได้ งั้นข้าไป เดี๋ยวเอามา ข้าขอโทษ งั้นเจ้าก็รับปากข้าสิ ว่าเจ้าจะไม่คิดฆ่าตัวตายอีก ข้ารับปาก มั้ง ทำไมต้องมีมั้ง เฉินเฟยได้แต่ยิ้มแห้ง ถ้าไม่ทำอย่างนั้น เขาจะกลับบ้านได้ยังไง เขาต้องการกลับไป อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ ถึงต่างคนต่างมีความลับก็ไม่เป็นไร เพราะต่างฝ่ายก็หวังดีต่อกันด้วยความจริงใจ หลังจากอามาทานอาหารเสร็จ ก็พากันออกมาเลือกซื้อของที่จำเป็น เพื่อใช้ในการเดินทางเพื่อจะหลบหนี อามาเดินตรงไปที่ร้านสมุนไพรแล้วให้เฉินเฟยไปเลือกของใช้ที่จำเป็นอย่างอื่น จากนั้นก็นัดเจอกันที่โรงเตี๊ยมเจียวจู เฉินเฟยเลือกที่จะรออามาที่นั่น ในขณะที่อามาเลือกสมุนไพรอยู่นั้น ก็บังเอิญมาเจอกับองค์ชายสี่อีก เขาเป็นอะไร เหมือนเขาไม่ได้มาซื้อสมุนไพร เพราะถ้ามาซื้อสมุนไพรไม่จำเป็นต้องมาถึงที่นี่ด้วยตัวเอง หรือจะมาหาหมอเพื่อรักษา แล้วเขาเป็นอะไร ด้วยความอยากรู้ จึงเดินตามเขาไป โชคดีที่ไม่มีองครักษ์ติดตาม จนทำให้ รู้ว่าองค์ชายสี่ถูกพิษ เขามารักษาตัวจริงๆ ใครน่ะ องค์ชายสี่รู้ตัวทำให้หมอที่อยู่ข้างๆ เข้าชาร์จตัวอามาทันที และลากอามา มาคุกเข่าตรงหน้าองค์ชายสี่ เจ้าอีกแล้ว ขอประทานอภัยพะยะค่ะ คือหม่อมฉันเห็นองค์ชายทำลับๆล่อๆหม่อมฉันก็เลยสงสัยว่าองค์ชายมาทำอะไรที่นี่ เจ้าต่างหากที่ทำลับๆล่อๆมาแอบดูข้า นี่เจ้าคงไม่ได้แอบตามข้ามาหรอกนะ เปล่านะ หม่อมฉันไม่ได้ตามมา หม่อมฉันแค่มาดูให้แน่ใจ ว่าพระองค์เป็นอะไรกันแน่ ข้าไม่เคยรู้จักเจ้า ยายเจ้าถึงมาห่วงข้า หม่อมฉันไม่ได้ห่วงพะยะค่ะ ยังจะมาปฏิเสธอีก ยอมรับก็ได้พะยะค่ะ แต่หม่อมฉันอยากรู้ ว่าพระองค์เป็นอะไรพะยะค่ะ ข้าถูกพิษ ถูกพิษ คงไม่ใช่พิษชนิดเดียวกับองค์ชายหมิงหยางใช่ไหมพะยะค่ะ ทำไมเจ้าถึงรู้ บอกข้ามา องค์ชายสี่ลุกขึ้นยืน แล้วบีบคอของอามาจนตัวลอย อามาหายใจไม่ออก พยายามดิ้นดิ้นแล้วขอร้องให้ไว้ชีวิต เขายอมปล่อยเพราะอยากรู้ว่าอามารู้เรื่องพิษนี้ได้ยังไง แม้แต่หมิงหยางเขาก็ไม่เคยบอก มันเป็นพิษชนิดเดียวกันจริงๆ เจ้าบอกมา หม่อมฉันเคยไปที่จวนขององค์ชายหมิงหยาง ก็เลยรับรู้พะยะค่ะ หม่อมฉันมีวิธีรักษานะพะยะค่ะ จริงหรือพะยะค่ะ งั้นเจ้าก็ไปกับข้า ไปรักษาข้า ไม่ได้พะยะค่ะ คือหม่อมฉันต้องไปพบกับสหาย องค์ชายวางใจ หม่อมฉันจะไปพบองค์ชายที่จวนองค์ชายหมิงหยาง หม่อมฉันจะช่วยถอนพิษอย่างแน่นอน ข้าไม่เชื่อเจ้า พอๆกับที่เจ้าจะถอนพิษในตัวข้าได้ ฉะนั้นเจ้าต้องไปกับข้าเท่านั้นเฉินเฟยที่รออาหมาอยู่นาน อาหมาก็ไม่มาสักที เขาจึงย้อนกลับไปดูอาหมาที่ร้านสมุนไพร เห็นองค์ชายสี่พาอาหมาขึ้นรถม้าออกไป ทำไมอาหมาถึงได้ซวยขนาดนี้ เจอเข้ากับองค์ชายสี่ เขาจะช่วยอาหมาได้ยังไง มีเพียงทางเดียวที่จะช่วยอาหมาได้ คือต้องขอให้หมิงหยางช่วยเฉินเฟยเลยรีบไปหาหมิงหยางทันที หมิงหยาง ที่ไม่คิดว่าเฉินเฟยจะยอมมาที่จวนเขา เมื่อรู้ว่าสาเหตุที่เฉินเฟยมา ก็เพราะต้องการให้เขาช่วย องค์ชายสี่จับเพื่อนของเฉินเฟยไป ข้าช่วยไม่ได้ ขนาดองค์ชายยังช่วยไม่ได้ แล้วใครที่ไหนจะช่วยได้ องค์ชายข้าขอร้อง ให้ข้าทำอะไรข้าก็ยอม ขอเพียงท่านยอมช่วยอามา จริงหรือ เจ้าพูดจริงหรือ จริง ยอมทุกอย่างเลย เฉินเฟยพยักหน้า ตอนนี้ อะไรที่ช่วยอามาได้ ก็รับปากไปก่อนหมิงหยางตกลง จะไปช่วยเพื่อนของเฉินเฟย แต่ในทางอามานั้นกำลังลำบาก เขามียาถอนพิษก็จริง แต่องค์ชายสี่ขี้ระแวงนัก ให้คนเฝ้าเขาตลอด แม้แต่ตอนต้มยา เขาใช้เวลาเพียงไม่นาน ต้มยาจนเสร็จ แต่องค์ชายสี่กลับนั่งมอง ไม่คิดจะดื่ม องค์ชาย ดื่มยาเถอะพะยะค่ะ ข้าดื่มยาถ้วยนี้ มันจะถอนพิษข้าทั้งหมดได้อย่างนั้นหรือ ขนาดหมอหลวงยังรักษาข้าไม่ได้ แค่ยาถ้วยเดียว แน่นอนพะยะค่ะ ยาข้าถ้วยเดียว ถอนพิษพระองค์ทั้งหมดไม่ได้ นี่เจ้ากล้าโกหกข้าหรือ ไม่พะยะค่ะ องค์ชายสี่ตะคอกเสียงดัง อามาก็เนื้อตัวสั่นไปหมด เวลานี้เขาตายได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะดูต่อหน้าคนผู้นี้ หม่อมฉันหมายถึง ต้องดื่มหลายครั้ง แล้วติดต่อกันด้วยพะยะค่ะ ถึงจะถอนพิษทั้งหมดได้พะยะค่ะ แล้วยายเจ้าไม่บอกตั้งแต่แรก จะให้ข้าโมโหตายไปซะก่อนอย่างนั้นหรือ หม่อมฉันขอประทานอภัยพะยะค่ะ อามามองหน้าองค์ชายสี่ รังสีอำมหิตที่แผ่ออกมา และสายตาที่มองเขาเหมือนเป็นศัตรู ในที่สุดเขาก็ยอมดื่มยา จากนั้นผลข้างเคียงของยาก็ทำให้องค์ชายสี่หมดฤทธิ์ นอนเหยียดยาวอยู่บนเตียง อามา มองอย่างเคืองๆ หมดฤทธิ์สักที กว่าจะรู้สึกตัวก็พรุ่งนี้เช้า ฝันดีนะองค์ชาย อามาพูดจบก็หมุนตัวออกมาจากห้องขององค์ชาย ถึงจะหนีไปไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะกำลังมีคนมาช่วย เขาก็แค่ต้องรอ